I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป Foodie นะครับ แอป Foodie มันเป็นแอปคุมโทนนะครับ แต่ว่าเขาออกตัวว่าเขาเป็น Foodie นะครับ อาหารแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะเอามาคุมโทนกับภาพถ่ายนะครับ มันก็สวยนะครับ ซึ่งมันมีทั้ง Android มีทั้ง iPhone นะครับ วันนี้ผมจะอธิบายเรื่องการใช้ QR code นะครับ ในการคุมโทนนะครับ QR code คืออะไร ในกรณีที่เราไปเจอรูปสวยๆ ในเว็บใน Pinterest นะครับ หรือว่าใน Google นะครับ เราอยากจะได้โทนอันนั้นนะครับ แล้วเขาอ่ะก็คือแจกโทนนั้นโดยการแปะ QR code ไว้ให้เราสแกนนะครับ เวลาเราสแกนปุ๊บ ค่าสีที่เขาแต่งนะครับ มันก็จะเด้งมาที่เครื่องเรานะครับ เราก็สามารถเอาไปแต่งต่อหรือว่าเซฟใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้เราประหยัดเวลาและก็สะดวกนะครับ วันนี้นะครับ Foodie ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมไปลองทำดูแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิด Foodie ใช้กันนะครับ เปิดเลยอ่ะเปิดมาก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำนะครับให้ถ่ายรูปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หรือไม่ก็เอ่อเอารูปนะครับในแกลเลอรี่มาแต่งนะครับอ่ะสมมติเราถ่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หรือไม่เราก็เอารูปสวยๆเซฟลงเครื่องแล้ว เราก็เปิด Edit เลยนะครับ ผมเลือกรูปนี้ครับอ่าแล้วทีนี้วิธีใช้นะครับ กรณีแรกนะครับคือสแกนจากหน้าจอหรือว่าสแกนต่อจากมือถือเพื่อนนะครับ สมมติเรามีมือถือสองเครื่องเนี่ยอีกเครื่องนึงเราเปิดไว้ อีกเครื่องนึงเราก็จ่อนะครับอ่ะมันอยู่ในการแก้ไขครับ กดปุ๊บแล้วก็สแกนครับอ่ามาแล้วครับ เราก็กดสแกนเลยปุ๊บโดมาแล้วครับ อันนี้คือ before นะครับ อันนี้คือ after ก็คือโทนที่เราสแกนเมื่อกี้มาแล้วครับ ง่ายมากนะครับ เราก็เอามาตกแต่งต่อนะครับเนี่ย เอามาใส่ฟิลเตอร์ใหม่ หรือว่าปรับแต่งใหม่ หรือว่าจะบันทึกลงสูตรอาหารก็ได้ครับ อันนี้มันจะบันทึกแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่า Foodie สองเนี่ย มันคือบันทึกแล้วนะครับ บันทึกแล้วคืออันนี้ครับ อ่า อ่า คืออันนี้ครับ อ่า แล้วกดบันทึกนะครับ หรือว่าเปลี่ยนก็กดสแกนใหม่ แล้วก็สแกนมันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ อ่ะ จบไปวิธีแรกนะครับ อ่ะวันต่อมาวิธีที่สองครับ ถ้าเรามีมือถือเครื่องเดียวครับ แล้วเราชอบนะครับ เราก็ใช้ Pinterest เนี่ย เรา search ว่า Foodie Filter Code ใช่ไหม แล้วก็กดนะแล้วก็เซฟรูปเนี้ย หรือไม่ก็แคปหน้าจอก็ได้ครับ รูปนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปกดคำสั่งสแกนใหม่แบบเมื่อกี้ไปที่ Foodie เหมือนเดิมนะ ออกมาก่อน อ่ะ เลือกรูปเดิมนะครับ แล้วก็กดแก้ไข สแกนนะครับ มุมบนเห็นไหมครับ บนขวามีให้เลือกรูปครับ เราก็เลือกรูปนะครับ รูปอ่าล่าสุดที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้อยู่ไหนนะ อ่า อยู่นี่ครับ อยู่นี่ กดเข้าไป ปึ๊ก ขึ้นแล้วครับ ปิกนิก อ่า อันล่าสุดนะครับ มันคือ Foodie เจ็ดสิบสอง ครับ มันคือโทนนี้นะครับ แต่ว่าในจอมันยังไม่ไม่แสดงผลนะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าสูตรอ่ะมันถูกบันทึกแล้วครับ เราก็ออกไปก่อน แล้วก็เปิดรูปมาใหม่ครับ เปิดรูปมาใหม่คือรูปนี้ใช่ไหม แล้วก็กดแก้ไข แล้วก็ไปที่สูตรอาหารครับ แล้วก็เลือกไอ้ Foodie เจ็ดสิบสอง เนี่ย ปุ๊บ มาแล้วครับ อันนี้คือโทนที่เราเซฟมาจากในโซเชียลนะครับ ใน Pinterest หรือว่าใน Google นะครับ แล้วก็กดบันทึกก็ใช้ได้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ มันมีเยอะครับ Foodie เนี่ย มันก็มีของมันให้เราเล่นนะ ของมันก็จะอยู่ใน อ่า หน้าแรกเป็นหน้ากล้อง แล้วก็อันที่สองครับ อันที่สองจะเป็นรูปดาวอ่ะ กดเข้าไป มันก็จะมีสูตรให้เราเล่นครับเนี่ย เล่นเต็มหมดเลยครับ เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สูตรเยอะมาก ไม่ต้องหาก็ได้ หาในนี้ก็ได้ครับเนี่ย กดเข้าไปแล้วก็กดบันทึกปั๊บ มันก็จะไปอยู่ในสูตรอาหารนะครับ เนี่ยเวลาเราเลือก edit เลือกรูปมาใช่ไหม มันก็อยู่ในแก้ไขแล้วก็สูตรอาหารครับ มันก็เป็นอันล่าสุดเห็นไหมครับ Violet Night ปุ๊บ จบนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ Foodie เป็นแอปที่ไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่กักสเปคครับ ไม่กักแบบโทนนะ แอปอื่นกักนะครับ อย่าง วี เอส ซี โอ เนี่ยกักนะครับ เอ่อ Lightroom ก็กักครับ ไอตัวนี้เต็มที่ไม่กักนะครับ โอเค ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ